เล่นด้วยหน่อยจี ขอเล่นด้วยหน่อยจี
ขึ้นมาแม่กันมึงอยากเล่นมึงก็ขึ้นมาเร็วๆขึ้นมาทั้งเทิงนี่ ขึ้นมาทั้งเทิงไอ้มึงขึ้นมาได้ดอกอ้ายขึ้นมาได้ดอกตัวน้อยๆว้ายขึ้นมาได้ดอก ว้ายขึ้นมาได้ดอกมึงอ่ะตัว ว้ายอยากเล่นก็ขึ้นมาว้ายอยากเล่นก็ขึ้นมา
ขอเล่นด้วยหน่อยจี
ลงไป ขึ้นมาได้ดอกตัวเจ้ากีตามานี่ ว้ายจุดหนามึงเนี่ยว้าย ขึ้นมาแม่ขึ้นมา ขึ้นมากูจวบเอาเด็กว้ายขึ้นมาได้ว้ายจุดน้ำหนาขึ้นมาได้ว้ายจมน้ำหนามึงโหลดห้องตายอยู่นั่นแหละ
ว้ายบ่ลงไปเล่นน้ำเด้อบ่ลงไปเล่นน้ำเด้อว้ายจำน้ำหนักมึงเนี่ยว้ายขึ้นมาได้
ขึ้นมาแม่มึงจะขึ้นมาแม่กูจวบมึงเนี่ยเนี่ยมึงขึ้นมา
เอ้า เหยียบข้ออันโดดเหยียบข้อจากบาดซะเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวกูกั้นหูแป๊บนึงกูกั้นหูอยู่ กั้นหูแป๊บนึงเดี๋ยวกูมาหยอกน้ำข้าวนึงกั้นหู เม็นหยังโอ้เม็นหามเจ้าของ
แม่จ๋า
อืม
โอ้ยอย่ามายางน้ำอย่ามายางน้ำ ยางสวนสนามอยู่นี่เด้อ ไปไปเล่นกับบักเจ้าปุ่นยังไม่เล่นน้ำกู
โอ้ย อ่ะเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปหาพี่เจ้านะ ต้องทำตัวดีๆกับพี่เจ้าอยากเล่นกับพี่เจ้าอ่ะเอาขึ้นไปแล้วนะอ่ะ เอาแบงค์เอาขึ้นมาให้ยัง ลงไป มองนี่มันมองมาไงเนี่ยลง แล้วกูก็ขวดถือไม่อีกบ่นี่ ลง เฮ้ยอย่ามาสนใจกูกูจะอยู่ผู้เดียว ไปเล่นน้ำมูมึงปุ่นไป
ป้าจ๋า ป้า ป้าจ๋า ป้าหนูขอเล่นด้วยหน่อยสิป้า
เอิ่นกูพอเฉยบ่นี่ มาไก่เด้ตีนกูต่ำตกเตียงนี่มึงอ่ะ เอาดิ มันจะถูกน้องแล้วนะ อืม ถือโลดมันแม่นลูกกูไปกูงับคอกูอื่นปัดเลยเนี่ยกูอื่นปัดเลยนี่เกินลงคอบ่มีผู้ใดรู้เลยดิ นี่ก็หีเหม็นได้หน่อยแต่ว่า โอ้ ล่างเนี่ยได้มึงอ่ะ ไปลบลบไปไกลๆกู กูจะเล่นผู้เดียว กูยอมโดดเดียวดีกว่าว่าคันมีมึง แม่งมึงกระทากใครหำคักใครใครหำแน่กูเตะ <laughs> เจ้า เจ้า
ป้าจ๋า ทำไมไม่มีใครเล่นกับหนูเลย
น้ำตาลมาเล่นกับน้องหน่อยเร็ว บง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  ไปเล่นกับเพื่อนมึงไป เล่นกับเพื่อนมึงเร็วๆเขาไม่เล่นกับมึงหรอก สายพันธุ์นี้เขาเล่นแต่กับสายพันธุ์ตัวเอง เกิดมันเป็นสายพันธุ์เล็กเองไปไปเล่นกับบงเลยเร็วบงรออยู่เร็วๆไปเล่นกับบงเร็ว เร็วๆไปเล่นกับบงเร็วๆมานั่งสลัง ไป ไปหาเพื่อนมึงนะ ไปไปหาเพื่อนมึงพ่อเอามันออกให้แล้วลูกพ่อเอามันออกให้แล้วหนูรังเกียจมันใช่ไหม ไปเล่นกับเพื่อนมึงนะ เล่นกับเพื่อนมึงนะ <laughs> เล่นกับเพื่อนมึงมีเล่นกับมึงเออเออเล่นด้วยกันเลยไม่มีใครเล่นกับมึงหรอก
สากถึงบอกค่ะว่า ให้รักกันก่อนนะ ตอนนี้ทั้งสายพันธุ์สองตัวมัน เพราะว่ามันไม่มีใครรักมันหรอก ขนาดมันสามตัวมันยังไม่รักกันเลย ยังไงก็ขอสากฝากไปด้วยนะคะ คานิว่าอยู่หลังสากค่ะ ใครที่รักหมารักแมวสุขภาพดีนะคะ คิดถึงคานิว่านะคะไปแล้วค่ะ